เมื่อตาลุงเกิดใหม่เป็นนางร้ายในต่างโลก เรื่องราวของเคนซาบุโร่ชายวัย ห้าสิบสอง ปีที่ทำงานราชการอยู่ อยู่มาวันหนึ่งเขาได้ช่วยเหลือเด็กจากอุบัติเหตุรถชนเข้าทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ว่าในจังหวะแห่งความเป็นและความตายนั่นเอง เคนซาบุโร่นั้นได้เกิดใหม่ เกิดใหม่เป็นหนึ่งในตัวละครเกมจีบสาวที่มีชื่อว่าโรงเรียนมนตรา Love and Beast หนึ่งในเกมที่ลูกสาวของเขาเคยเล่นโชว์ให้เขาอยู่ และเขาก็ได้เกิดใหม่เป็นหนึ่งในตัวละครในเกมนี้ นั่นคือตัวละครที่มีชื่อว่าเกรซโอเว่นซึ่งเป็นนางร้ายในเกมนี้จากนิสัยอันแข็งกร้าวและทิฏฐิสูงทำให้ไม่เป็นที่ชื่นชอบในโลกแห่งนี้ แต่การที่เคนโซโบโรนั้นได้มาอยู่ในร่างของเกรซโอเว่นนั้นจะทำให้เรื่องราวและทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลจากตัวละครที่หลายคนไม่ชื่นชอบกลายเป็นตัวละครที่ได้รับความชื่นชอบและได้รับการนับถือเยอะแยะมากมาย แต่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวและหลายสิ่งหลายอย่างที่จะนำพาไปสู่ถึงการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวไปตลอดกาลและเรื่องราวนี้เคนโซโบโรหรือเกสโอเว่นนั้นจะนำพาไปเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง ก็คงต้องติดตามในเรื่องราวของเมื่อตาลุงเกิดใหม่เป็นนางร้ายในต่างโลกนะครับ ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านวันนี้ในช่วงรายการแนะนำของเรื่องเมื่อตาลุงเกิดใหม่เป็นนางร้ายในต่างโลก ก็ในสุดผมก็หาจังหวะและโอกาสที่ดีที่ผมจะได้ทำคลิปนี้สักทีหลังจากที่ผมไปทำหลายคลิปหลายสิ่งหลายอย่างมาพักหนึ่งจนผมคิดว่านี่คงได้จังหวะที่ผมจะได้แนะนำหนึ่งในการ์ตูนที่ผมดูและชื่นชอบทั้งงานภาพเรื่องราวที่เกิดขึ้นและหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในการ์ตูนนะครับ ซึ่งสิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดไว้ก่อนกับเรื่องตาลุงเกิดใหม่เป็นนางร้ายในต่างโลกนั่นคือเรื่องของงานภาพของการ์ตูนเรื่องนี้ ซึ่งซูโอที่ได้รับหน้าที่ทำของเรื่องตาลุงเกิดใหม่เป็นนางร้ายในต่างโลกนี้ซูโอที่ได้รับหน้าที่ทำนั่นคือซูโอที่มีชื่อว่าอาจิอาโดนะครับ ซึ่งซูโออาจิอาโดนั้นทีแรกนั้นผมก็มีเกิดความสงสัยว่าซูโอนี้เป็นซูโออะไรกันแน่ ผมไม่ค่อยคุ้นชื่อสักเท่าไหร่ ซึ่งพอผมไปดูผลงานและหลายสิ่งหลายอย่างของทางซูโอนี้พูดแบบตรงๆว่าผมเคยดูหนึ่งในผลงานของทางอาจิอาโดแค่หนึ่งเรื่องเท่านั้น ซึ่งคือการ์ตูนที่มีชื่อว่าร้อยเรียงรักจากหัวใจ เรื่องราวของนางเอกของเรื่องที่เขามีภาวะพิการการได้ยินแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเขาได้พบเจอกับนักเรียนคนหนึ่งที่มีความชื่นชอบในตัวของนางเอก และเขาพยายามเรียนรู้ภาษาใหม่เพื่อที่จะเข้าหานางเอกและได้ทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ซึ่งนี่คือหนึ่งในการ์ตูนหนึ่งเรื่องที่ผมได้รู้จักซูโออาจิอาโดซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้ก็พูดได้ตามตรงเลยนะครับว่าในเรื่องของร้อยเรียงรักจากหัวใจนี้ก็เป็นหนึ่งในการ์ตูนที่มีความน่ารักสดใสและมี การเล่าเรื่องที่มีความอมยิ้มในเรื่องราวอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นการ์ตูน love comedy ส่วนการ์ตูนเรื่องเมื่อตาลุงเกิดใหม่เป็นนางร้ายในต่างโลกนั้นจะเป็นอี mood and tone เลยก็คือทีแรกนั้นผมก็เกิดความสงสัยและหลายคนพูดว่าการ์ตูนเรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องราวที่เรารู้สึกอบอุ่นหัวใจในการได้ดู ซึ่งเรื่องนี้ก็สื่อความเป็นอบอุ่นหัวใจได้อย่างดีอย่างมากจากงานภาพและหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะในตัวของเคนซาบุโร่นั้นด้วยความที่เขาเป็นพ่อคนและเขาไม่ใช่เป็นพ่อคนในยุคสมัยเก่าที่ไม่ได้เข้าใจลูก ด้วยความที่ตัวของเคนซาบุโร่นั้นเขามีความเป็นโอตาคุยุคแรกๆเลยเรียกได้เลยว่าคือรุ่นพ่อที่เป็นโอตาคุในรุ่นพ่อและทำให้เขาเกิดความเข้าอกเข้าใจ และจะมีมุมมองความเป็นพ่อในการมองตัวละครตัวนี้และหลายคนสมัยก่อนผมจะได้รับคอมเมนต์และหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมเคยอ่านจากทางเพจและทาง Twitter หลายสิ่งหลายอย่างเขาบอกว่าตัวละครของเคนซาบุโร่ในร่างเกรสนั้นเขาเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกถึงความอบอุ่นหัวใจในการดูตัวละครนี้และเรารู้สึกเลยว่าตัวละครของเกรซในเวอร์ชันของเคนซาบุโร่นั้นมีความน่ารักความสดใสและความเป็นพ่อที่เอ็นดูทุกตัวละครในเรื่องนี้เป็นเหมือนลูกเหมือนหลานอย่างแท้จริงจากที่แรกนั้นผมเกิดความสงสัยว่าเหมือนลูกเหมือนหลานเหรอเพราะเราไม่เคยพบเจอกับการที่ตัวละครที่มาอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวขนาดนี้มาอยู่ในต่างโลกแบบนี้มาก่อน ซึ่งพอเราได้ดูปุ๊บเราเลยเข้าใจว่าอ๋อความรู้สึกนี้เป็นอย่างนี้นี่เอง และนอกจากนั้นการที่เคนซาบุโร่นั้นด้วยความเป็นโอตาคุและเขามีความสามารถในการปรับตัวที่ดีอย่างมากทำให้เขาได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นการ elegant chic หรือการวางตัวอย่างสง่าผ่าเผยหรือสวยงามทำให้เหมาะกับการเป็นขุนนางในยุคสมัยนั้นด้วย ซึ่งอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมขอชื่นชมทางซูโออาจิอาโดะอย่างมากที่เขาสื่อถึงความสง่างามและความ fabulous และความเป็น elegant chic ได้อย่างเต็มที่อย่างมากเวลาที่ทางตัวของเกรซนั้นได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่โชว์ด้านที่สวยงาม หรือความเป็น elegant chic ออกมาเนี่ยมันสวยงามจริงๆ และมันดูสง่างามอย่างมากๆสมชื่อความเป็น elegant chic และนี่คือส่วนหนึ่งที่ผมขอชื่นชมทางซูโอเลยว่าเขาทำงานภาพได้อย่างสวยงามอย่างมากๆนอกจากนั้นนอกจากการโชว์ความเป็น elegant chic ของเกรซแล้วนั้นก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมขอชื่นชมเลยว่างานภาพของการ์ตูนเรื่องนี้ออกแบบได้อย่างดูดี ดูสวยงาม และการวาง mood and tone ในเรื่องราวความเป็นการ์ตูน love comedy ก็จริง แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้การ์ตูนเรื่องนี้มีความพิเศษกับการ์ตูนเรื่องอื่นนั่นคือ ด้วยความที่ตัวละครของเคนซาบุโร่นั้นเขาเป็นโอตาคุตั้งแต่ยุคสมัยเก่าๆ เพราะฉะนั้นด้วยความที่เขาเป็นโอตาคุด้วยแล้วนั้น ก็จะทำให้เขามีความชื่นชอบในการ์ตูนและขบวนการห้าสีเซนไตโคฮุกวสึในสมัยก่อนด้วยทำให้มันเลยจะมี Easter egg และหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นการ์ตูนยุคเก่าๆที่ทำให้แม้แต่ผมผมไม่ได้อยู่ในยุคเดียวกันกับตัวของเคนซาบุโร่ก็จริง แต่ว่ามีหลายเรื่องที่ผมรู้จักที่ทำให้ผมอมยิ้มขึ้นมาได้เพราะผมเคยติดตาม หรือเคยหาข่าวสารและเคยดูมาบ้างในการ์ตูนของเคนซาบุโร่ในหลากหลายเรื่องทำให้เรารู้สึกอมยิ้มในการดูในการใส่ Easter egg ต่างๆที่ทางซือโอนี้พยายามใส่และพยายามสื่อสารให้เรารู้สึกและเข้าใจได้อย่าง ง่ายๆ อีกส่วนหนึ่งที่ทำได้ดีอย่างมากๆ และในส่วนที่ทำให้ผมชอบในการ์ตูนเรื่องนี้เลยนั่นคือการวางบทและเรื่องราว และการทำ mood and tone ให้เรารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เป็นพ่อจริงๆ คือถึงภายนอกที่เราเห็นตอนนี้ของตัวเคนซาบุโร่เนี่ยเขาเป็นตัวของเกรซโอเว่นตัวละครหญิงที่มีความสวยงามสง่างามก็จริง แต่ว่าสุดท้ายสุดแล้วเขาก็ยังมีจิตใจความเป็นพ่ออยู่ดีทำให้หลายสิ่งหลายอย่างที่ทางตัวของเกรซทำเนี่ยมันจะเลยกลายเป็นมุมมองที่เขาเอ็นดูในทุกตัวละคร ซึ่งความเอ็นดูนี้มันสื่อมาสู่ถึงงานภาพและหลายสิ่งที่มันเกิดขึ้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่เรื่องของเกมจีบสาวที่ทางตัวเคนซาบุโร่ได้เกิดใหม่เป็นเกรซโอเว่นนั้น คือก็ตามชื่อเกมเลยนั่นคือโรงเรียนมนตรา Love and Beast ซึ่งเขียนว่ามนตรา เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับเวทมนต์ด้วย ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้มีฉากแอคชั่นไหมมีครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็นเกมจีบสาวแต่ว่าด้วยการ setting เขาบอกว่าเป็นโลกของเวทมนต์เพราะฉะนั้นเลยจะมีฉากแอคชั่นและหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นทำให้เราได้เห็นฉากแอคชั่นนิดๆหน่อยๆที่เหมาะสมกับความเป็นเกมจีบสาวไม่ได้แอคชั่นบู๊แหละ แต่ว่าเป็นการปล่อยพลังและการใช้ไหวพริบปฏิภาณนิดหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้สึกถึงความสนุกสนานและตัดเลี่ยนในความเป็น love comedy และ slow life ในบางส่วนในเรื่องราว ซึ่งเราเลยทำให้ได้อีกมุมมองหนึ่งและขอชื่นชมเลยว่าคุณทำงานภาพได้สวยงามและทำออกแบบฉากแอคชั่นได้ดีเลย อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมขอแนะนำอีกส่วนหนึ่งของเรื่องเมื่อตาลุงเกิดใหม่เป็นนางร้ายในต่างโลกเลยนะครับ และหลายส่วนที่ผมพูดปนกับเนื้อเรื่องไปแล้วเลยคือความที่ตัวละครตัวของเคนซาบุโร่นะเขาเป็นโอตาคุนั้น มันเลยทำให้เขาจะมองทุกตัวละครเป็นเหมือนลูกเหมือนหลาน เพราะฉะนั้นตัดเรื่องสื่อหนึ่งก็คือความรักแบบเชิงชู้สาว ซึ่งถึงตัวละครของเคนซาบุโร่ในร่างของเกรซนั้นจะอยู่ติดกันกับตัวแอนนาก็จริง แต่ว่าแอนนาในมุมมองของเคนซาบุโร่แล้วนั้นเขาก็จะมองเป็นเหมือนลูกเหมือนหลาน และเป็นหนึ่งในตัวละครหลักที่ตัวของเคนซาบุโร่เขารู้อยู่แล้วว่านี่คือตัวละครหลัก เพราะฉะนั้นในหลักการของเกมจีบสาวนั่นคือแอนต้องคบกับหนึ่งในตัวละครชายในเรื่องราวในครั้งนี้ เพื่อที่จะเป็นการเคลียร์เกมนี้ และเขาคิดว่าถ้าเขาเคลียร์เกมนี้ได้ มันอาจจะทำให้เขากลับไปสู่ร่างเดิมด้วย ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งที่คิดถูกของตัวของเคนซาบุโร่เพราะว่าในเรื่องราวในภายภาคหลังอันนี้บอกได้ในระดับหนึ่งคือตัวของเคนซาบุโร่นั้นถึงเขาจะถูกอุบัติเหตุก็จริง แต่ว่าร่างกายของเขาไม่ได้รับบาดเจ็บหนักมากนักแต่ว่าจิตวิญญาณของเขานั้นได้ถูกอยู่ในเกมจีบสาวของลูกสาวของเขาเองด้วย ซึ่งทำให้เราก็ได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งนั่นคือมุมมองแห่งโลกความเป็นจริง ที่เขาได้เห็นทุกการกระทำของเคนซาบุโร่ในร่างของเกรซโอเว่นด้วย ซึ่งเราเลยจะมีความรู้สึกอมยิ้มเพิ่มเติมไปมากกว่าเดิม คือไอ้หลายๆฉากที่เรารู้สึกอมยิ้มจากที่เราเห็นในมุมมองโลกตัวของเคนซาบุโร่ในเกมอยู่แล้ว แต่เราก็ได้เห็นมุมมองภายนอกตัวของครอบครัวของเคนซาบุโร่ที่ตัวของลูกสาวและภรรยาของเขานั้นเป็นโอตาคุกันทั้งบ้านเลยทำให้เราได้เห็นเลยว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่นหัวใจและเห็นถึงการสั่งสอนลูกที่เขาเป็นโอตาคุก็จริงแต่ว่าเขาให้มุมมองและหลายสิ่งหลายอย่างที่เหมือนเป็นการบอกให้กับโอตาคุรุ่นใหม่หรือหลายคนที่เข้าสู่ในยุคของวัยทำงานหรือหัวหน้างานแล้วว่าถึงเป็นโอตาคุก็จริงแต่คุณก็มีหลักการและหลายสิ่งหลายอย่างที่ถ้าคุณดูแลลูกดีมันจะเป็นยังไง อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในการ์ตูนที่ผมรู้สึกได้อย่างนั้นเลยว่า นี่คงเป็นหนึ่งในหมุดหมายหนึ่งที่อยากจะบอกให้กับเหล่าเด็กๆจากวันวานมาสู่วัยผู้ใหญ่ในวันนี้ว่าเมื่อพวกคุณเป็นครอบครัวแล้วคุณก็ควรมีมุมมองแบบไหน และควรดูแลลูกยังไง เพราะว่าความรู้สึกทุกอย่างเนี่ยโลกในเกมเรารู้สึกอบอุ่นอยู่แล้ว ในโลกเกมเราก็จะรู้สึกเหมือนกันว่าถึงหลาย ๆ ครั้งตัวของเคนซาบุโร่ในร่างเกตโอเว่นนั้นเขาจะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่เหมือนเป็นตัวร้ายเลยกลายเป็นตัวละครหนึ่งตัวละครที่ทำให้ทุกคนรู้สึกนับถือรู้สึกชื่นชอบ ตั้งแต่ตัวของแอนที่เป็นตัวละครนางเอกของตัวเกมยันถึงทุกตัวละครในเรื่องราวของโรงเรียนมนตรา Love and Beast นี้เลย และทุกการกระทำของเกรซเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกอมยิ้มและรู้สึกว่าเอาอีกแล้วนะพ่อเคนซาบุโร่นายไปตบตัวละครอื่นอีกแล้วที่ทำให้พวกเขาชื่นชอบในตัวของเกรซไม่ว่าจะชอบในมุมมองไหนก็ตามนับถือชื่นชอบในการกระทำชื่นชอบในความสง่างาม หรือชื่นชอบในหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในเรื่องราว ซึ่งทุกการกระทำของเคนซาบุโร่ในร่างของเกรซโอเว่นน่ะมันเป็นอะไรที่ทำให้ผมอมยิ้มได้อย่างเสมอและพอเราได้เห็นมุมมองที่มันอยู่ภายนอกเกมด้วยที่เป็นลูกสาวและภรรยาของเขา มันทำให้เรารู้สึก relate กับตัวละครที่มันอยู่ในเกมด้วย เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งตัวละครนอกเกมที่เป็นลูกสาวและภรรยาของเคนซาบุโร่นั้นก็เหมือนเป็นการตอบคำถามและเป็นการเหมือน react ความรู้สึกของคนดูให้เรารู้สึกกับตัวละครที่เกิดขึ้นในเรื่องด้วยทำให้มันเป็นการ relate กันไปกันมาจนการ์ตูนเรื่องนี้ทุกตอนที่เราได้ดูเรารู้สึกสนุกสนานไปกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง และการที่มันมี gap อายุของความเป็นโอตาคุตั้งแต่รุ่นเก่ารุ่นใหม่ด้วย คือรุ่นเก่าเราก็จะเห็นว่าเป็นตัวของเคนซาบุโร่และภรรยาของเขา และตัวละครที่เป็นโอตาคุรุ่นใหม่ก็คือตัวละครลูกสาวของเขาที่มันอยู่ใน gap ใกล้ๆเคียงกับตัวของคนดูหลาย ๆ คนที่ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้ ซึ่งทำให้คนดูและทำให้ตัวละครในเรื่องเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าเข้าถึงกันได้ง่าย ถึงหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันจะมีความโอตาคุแต่ของรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ตามแต่หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นนั้น มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราเห็นถึง gen gap และสิ่งที่น่ารักภายในเรื่องราว ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้การดูการ์ตูนเนี่ยเป็นอะไรที่ดีต่อใจซะเหลือเกินจนผมไม่อยากให้คุณพลาดหนึ่งในการ์ตูนน้ำดี และหนึ่งในการ์ตูนที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นใจได้ขนาดนี้ ถ้าคุณต้องการดูการ์ตูนที่ตอนนี้แหละเรื่องนั้นเริ่มจบกันไปแล้ว และอยากได้หนึ่งในการ์ตูนที่ดูแล้วเข้าไปสนุกตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนจบเลย และคุณรู้สึกว่าทุกวินาทีและทุกเวลาที่คุณได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้นั้น มันรู้สึกคุ้มค่ากับทุกเวลาที่คุณเสียไป นี่คือหนึ่งในการ์ตูนที่ผมอยากให้คุณได้ดูจริงๆ และผมบอกได้อย่างเต็มปากว่านี่คือหนึ่งในการ์ตูนที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขในทุกวินาทีที่คุณได้ดูได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ ไม่อยากให้คุณพลาดหนึ่งในการ์ตูนดีๆเรื่องนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดูการ์ตูนเรื่องเมื่อตาลุงเกิดใหม่เป็นนางร้ายในต่างโลกก็สามารถรับชมได้แล้วผ่านทาง Muse Thailand MuseAsia และทาง bilibili นะครับสามช่องทางนี้ถ้าคุณคนสะดวกในทางไหนก็ไปรับชมในทางนั้นได้เลยนะครับบอกเลยว่าการ์ตูนเรื่องนี้ดีอย่าง มากๆเลย และนอกจากนั้นแล้วการ์ตูนเรื่องของเมื่อตาลุงเกิดใหม่เป็นนางร้ายในต่างโลกนั้น ไม่ได้มีในรูปแบบของรูปเล่มนะครับ แต่ว่ามีรูปแบบให้อ่านในรูปแบบของอีบุ๊กผ่านทาง Book Walker นะครับ ก็ไปสามารถซื้อได้ผ่านทางเว็บไซต์ของ Book Walker ถ้าใครอยากอ่านในรูปแบบของมังงะหนังสือการ์ตูนก็สามารถไปซื้อในทางนั้นได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางแอนิเมชันและทางอีบุ๊กก็ตามนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน แล้วก็ถ้าใครมีความชื่นชอบในการ์ตูนเรื่องของเมื่อตาลุงเกิดใหม่เป็นนางร้ายในต่างโลกตัวจุดไหนบ้าง ก็สามารถพิมพ์กันได้ในใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าทุกคนชอบในตัวละครไหนในเรื่องนี้ และทุกคนมีความรู้สึกยังไงบ้างกับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องเราให้เติบโตได้อย่างมากยิ่งขึ้น ก็สามารถสนับสนุนเราได้ผ่านทางการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง Vind to Go นะครับ เพราะทุกการกดไลค์กดแชร์ และทุกการคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นในคลิปนี้จะช่วยทำให้เราชนะอัลกอริทึมและทำให้ผมเปิดการมองเห็นมากขึ้น และทำให้ช่องผมเติบโตได้อย่างมากขึ้น โดยที่พวกคุณไม่ต้องเสียตังค์เลยแม้แต่บาทเดียว แต่ว่าถ้าพวกคุณชอบในคลิปนี้ และอยากสนับสนุนช่องเราให้สามารถเติบโตได้อย่างมากยิ่งขึ้น ก็สามารถสนับสนุนเราได้ผ่านทางระบบ Super Thanks Super Sticker Donation ผ่านทาง Tipeee donation ภายใต้ description หรือคลิปที่คุณเห็นไปก่อนหน้านี้เลยนะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยที่สนับสนุนเรามาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ถึงที่จุดนี้ขอบคุณและบายครับ